สวัสดีครับคุณแม่จอยสวัสดีคร
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะแม่
ับ
หวัดดีจ้า
จอยสวัสดี
ครับ
หวัดดีจ้า
ค่ะ
ผมเนาะแนวทางดีๆเด็ดๆครับ FC งวดวันที่16มิถุนายนพศ2567นี่ครับ มาตามแม่จอยไปฝาก FC อีกเนาะครับถามหาหลายครับ FC ถามหาหลาย เป็นยังไงครับคุณแม่งวดนี่ครับฝันยังครับนี่
โอ้ยกับฝันอยู่จักมันสิเข้าหรือบ่เนาะมันเข้าไปหลังงวดหนึ่งล่ะ
อืม
บาดนี้ฝันว่าพ่อใหญ่นั่นล่ะผู้เราตายน่ะพ่อผู้เราเสียน่ะ
พ่อ โอ้พ่อครับ
เสียมาหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
4-5 ปีแล้ว ฝันว่าเราทะเลาะกัน กับญาตินั่นล่ะเขามาวัดเอาไห้เอาหน้าเราน่ะ
โอ้ครับ
ก็ได้ว่าเจ้าคือบ่โต้ตอบเราแหน่เราก็นั่งเซยอยู่
ครับ
อันจงไว้ให้เราจักหน่อยหันว่าซั่น จัก70-80ไร่หันว่าซั่น
อืมครับ
จงว่ามันสิแม่นเลขอยู่บ่แนว มันผิดกันเนาะ
ครับ
<laughs> ป่านนี้ผู้นั้นกับพี่น้องกันนี่ละมาวัดเอาของเราเราก็บ่ปากอยู่
ครับ
ป่านนี้อันหรือมันสิเป็นหวยเป็นเลขอยู่บ่ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งแนวไหนล่ะครับคุณแม่ตัวไหนล่ะครับ
ลองเบิ่งอันตัวนี้นะตัวอัน พอเราบ่ปากเราได้90 ปีละ
90ปี
แม่น
ครับผม
ตอนเราเสียน่ะ
โอ้อายุ90ปีครับผม
แม่เราเอาอายุเราน่ะก็ได้เอา980จังซี่นะ
โอ้980มาจับใส่กัน
เพราะว่าแล้วเราเถียงกัน
ครับ
เราเถียงกันหามีศูนย์เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเอาไว้ให้เรา80ไร่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยจับอัน980ใส่ดอกเมืองนาง
เอาอายุเพิ่นมาบวกใส่นำ
แม่นเอาอายุเพิ่นมาบวกใส่นำ
โอ้ครับครับ ครับแต่80นี่คือ80ไร่นี่
แม่นเขาเอาไว้ให้เรา
ครับผม โอ
น้องนั่น้เขา
ครับ
สิวัดเอาของเราหั่นนะเอาไว้ให้เราซ้ำนี่ว่าซั่น
ครับ ครับ คันถ้า FC มักเลข3ตัวคุณแม่จับเก้าใส่ให้ทางหน้า
แม่น
ครับคุณแม่
980
ครับ
กับอัน บาดนี้เพิ่นนอนไปอีกเพิ่นฝันเห็นช้างบาดนี้
เห็นสร้างครับคืนเดียวนี่ล่ะ
เออ แม่น
ครับผมคุณแม่
ฝันเห็นช้าง ช้างนี่มันต้องเป็น77นั่นแล้วยายว่าชุดนั้นยายก็ถืออยู่ได้ล่ะ
ฝันเห็นสร้างนี่บ่ครับ
แม่นมันเป็น77
ครับ
ลองเบิ่งลาง
ครับ ลาง
แม่น
อืม
77นี่ล่ะลองเบิ่งหามันถือ
ครับ
ฝันก่อนสิแกล้งดอกตัวฝันเห็นช้าง
สร้าง
คือช้างฝันเห็นเด้ว่าช้างอันสองตัว
โอ้สร้างสองตัว
แม่น
ยืนเฮี้ยงกันเลย
แม่น
อืม
ก็ลองเบิ่ง
ฝันคนละคืนโอ้คืนเดียว
เออฝันก่อน
สร้างนี่มันน้ำเก้าหรือน้ำเจ็ดล่ะครับ
ท่านเว้านำอันนี้ก็น้ำเก่า
ครับ
79จังซี่ก็ได้
เจ็ดเก้าก็ได้
77 ก็ได้นะเลขสร้างนะ
ครับ เจ็ดเจ็ดก็ได้ อืม
มันสิเป็น 79 77จังซี่ล่ะ
ครับ แต่ส่วนตัวสอบนี่คุณแม่มัก77
แม่น
เพราะว่า79นี่ออกหลายเทื่อแล้ว
แม่น
เนาะครับ
แม่นแม่น
ครับแม่น FC
มันบ่เข้าอีกเนาะ 7บาดนี้
ครับ
เลขยายจ้อยมากนั่น34
34ตัวนี้เลขมัก
เลขมากเองดอกตัวนี้
บ่ได้ฝันบ่ครับนี่
<laughs> บ่มากเองมากเองเลขตัวนี้
บ่ได้ฝัน โอ้ 34 34ครับ FC เนาะครับเนาะ
34มักเองตัวนี้
อืม มักเองแต่สร้างสองตัวนี่เป็น72ก็ได้ได้ครับคุณแม่เอา72เขียนไว้นะทีมงาน
เก้าค่ะ ช้างนำเก้า
ช้างน้ำเก่า
972เอาไปเลยครับบ่าวแอมเราทงกับทีมงานแปลให้ครับ
เออ เออ
สร้างกระน้ำเก้าแล้วก็มันสองตัวมันก็ต้อง72มาแน่นอน
แม่นแม่น
เจ็ดมาแต่ไสคะ
7เพิ่นว่าอันเอาจับตัวของคุณแม่77มาใส่ครับ
อ๋อ
แม่น
อืม
มันนี่เป็น72เนาะก็คืออยู่ได้ล่ะ
ครับผมเป็น 972ครับสามตัวไปเลยนะครับนอกประทาย
เออ
FC บ่มักเลขเบิ้ลคันถ้ามักเลขเอาไปเอากับเป็นตัวนี้แหละครับ
แม่น
งวดวันที่ 16นี่
ช้างสองตัว
ครับแต่เลขมากนี่ส่วนมากนี่มักสิเข้าบ่ครับคันถ้าแม่มักเลขมักนี่ครับคุณแม่
ก็เข้าเป็น
บางครั้ง
บางทึบางครั้งบางคราวแต่ว่า
โอ้ครับผม
รอบนี้มันมัก34
34
แม่น
ครับ
คือมักนะลอง
980นี่เป็นจังไดครับมั่นใจบ่ล่ะครับสิให้ FC ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ล่ะครับหรือจังไดครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งลอตเตอรี่นะ
โอ้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
เออ 77นี่ก็ลอตเตอรี่ก็ลองเบิ่ง
ครับ
หามันเข้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
หามันเข้า
ครับเอา
77
เนาะครับคุณแม่แม่นๆครับ
980นี่ก็ลองเบิ่ง
ครับ
ลอตเตอรี่
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ได้เนาะมันหลาย
มีสิทธิ์ครับคุณแม่
ช่องทางในลอตเตอรี่นี่
ครับแม่นอยู่ครับ
พอเสี่ยงอยู่
ครับ
มันหลายช่องทาง
คันถ้า FC มักตัวเลขของแม่จอยของเฮาครับ
มันหลายช่อง
คันถ้าฝันเกี่ยวหรือมีตัวเลขในใจตรงกันก็ จัดเนาะครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่งวดวันที่16มิถุนายนนี้ครับกราบขอบพระคุณครับแม่จอยขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่
สวัสดีคร
จ้าจ้า
ะแม่จอย
ับ
สวัสดี
ครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะธรรมชมเลขของคุณแม่จอยค่ะธรรมชม980 980ฝันเห็นพอมาบอกค่ะธรรมชม แล้วก็ฝันเห็นช้างตีเป็นเลข77หรือ972เลขมากกับเลข3434ค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่จอยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ